Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
Good Mind ความสำเร็จเริ่มได้จากการดูแลใจให้ดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Mind นะครับ ผมช้างน้อยกุญชร ณ อยุธยาครับ ตอนนี้ผมอยู่กับหมอเอิ้นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ชื่อตอนว่าความพอดีของการมีน้ำใจครับ
อื้อฮือ
หมอเอิ้นเคยเจอคนที่แบบมีน้ำใจมากๆ แล้วแบบมากเกินไปโดยที่คนคนที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องการ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะ
อา ๆ
สมมติผมเป็นเจ้าของบริษัท
อา
ซึ่งผมอะถ่ายทำหนังโฆษณาไม่เป็นเลย ทำคลิปอะไรไม่เป็นเลย ในกองถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย เขาก็มีคนที่รับผิดชอบในงานแต่ละคนอยู่
อา
มีคนที่ดูแลเรื่องเขียนบท มีผู้กำกับ มีคอสตูม
อืม อืม
มีช่างแต่งหน้า
อืม
มีทุกอย่างเรียบร้อย
อือฮึ
วันถ่ายทำเนี่ยก็มีคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยประจำที่
อืม
วางแผนอยู่ว่าจะทำอะไรยังไงมีปัญหาแล้วเขาจะรับมืออะไรยังไง
อะฮะ
แต่คนที่เป็นเจ้าของสมมุติว่าเข้าไปแล้วกระโดดเข้าไปแก้ปัญหาให้โดยที่อาจจะยังน้องๆอาจจะยังไม่ต้องการการช่วยเหลือ
อือฮึ
แล้วมันกลายเป็นทำให้กระบวนการทำงานมันเสีย
อือฮึ
อย่างเงี้ยครับ โดยที่ผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆจังหวะหลายๆเวลาที่บางครั้งหัวหน้าเข้าไปช่วย หมอเอิ้นมีคำแนะนำ
<chuckles> อะฮะ
ยังไงกับเรื่องนี้นะ
อืมอะฮะ จริง ๆ แล้วการมีน้ำใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงาม
ครับ
นะคะ เอิ้นก็รู้สึกว่าเราคงจะต้องยืนยันตรงนี้อยู่เนาะว่าการ การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นคุณลักษณะที่ดี เป็นอุปนิสัยที่ดี แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราเองก็ถูกหล่อหลอมในสังคมที่เราบอกว่า เออ เราต้องเป็นคนที่มีน้ำใจ
อืม
ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้การมีน้ำใจเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ เมื่อมันอยู่ถูกคนถูกที่ถูกเวลา
อืม
ใช่ป่ะ
มีน้ำใจกับใครเขาต้องการไหมสองเวลาถูกต้องไหม <laughs> โอเค
ใช่ไม่งั้นจะกลายเป็นน้ำเน่าได้ <chuckles> นะ อ่ะฮะ ว่าเนี่ยเราเองเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้การที่เราจะแสดงน้ำใจเนี่ยนะ บางทีเนี่ย เอ่อ เราต้องเช็คตัวเองเหมือนกัน ว่าการที่เราจะพยายามที่จะแสดงน้ำใจของเราในรูปแบบต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบ เอ่อ คิดแทนเขา
อืม
นะ การลงไปทำนู่นทำนี่นะคะ หรือการที่แบบว่า เอ่อ เข้าไป interrupt อะไรบางอย่าง
อืม
นะคะ โดยที่จังหวะเนี้ยใช่ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
บางครั้งเป็นเป็นเพราะความเป็นห่วงนะ
เออ ใช่
ต้องต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะมันเป็น
เออ อันนี้แค่เรื่องงานนะ
อัตโนมัติและเป็นความเป็นห่วง
ถ้าในเรื่องในครอบครัวนี้เห็นชัดมาก
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น พ่อแม่เนี่ยชัดมาก
ใช่
รักลูกไหม รัก
อืม
มีน้ำใจไหมสุดๆ
แก้ปัญหาให้อัตโนมัติ
แก้ปัญหาว่า
อา อันนี้ตัวอย่างนะ
คิดแทนด้วยใช่ไหมคะ เอ่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันอยู่กับตัวเรามาตลอดเนาะ วันนี้ในที่ทำงานเนี่ยเราก็เหมือนกับ เอ่อ คนที่เป็นหัวหน้าหรือเจ้านายบางทีเราก็เหมือนพ่อแม่
อืม
ของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราก็เป็น protector ให้กับน้อง ๆ
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
เราอาจจะต้อง เอ่อ ทบทวนตัวเองนิดนึง
อือ ๆ ๆ
นะคะ ว่าอย่างเช่นการที่ เอ่อ เรามีน้ำใจเนี่ย ในที่นี้ส่วนใหญ่เรามักจะแสดงออกในแบบไหน
อือฮึ
แต่ละคนเนี่ยแสดงออกถึงความมีน้ำใจไม่เหมือนกันนะ
อืม เช่น
บางคน เอ่อ บ่นเยอะคือมีน้ำใจ <laughs> คือ
อา บางคนนะ
แม่ฉันได้เตือนไง ห่วงไง
อา
ใช่ไหม
อา ๆ
ฉันได้เตือน ฉันได้บอกไง บางคนสั่งสอนเยอะ
อันนี้ก็มีน้ำใจรูปแบบหนึ่งของคนบางประเภท
เขามีน้ำใจ คอนโทรล
control <chuckles> การมีน้ำใจของเขาคือการ
<laughs> ควบคุม
control ควบคุมทุกอย่างอืม
อ่า นะ บางคน เอ่อ มีน้ำใจในแบบยุยงก็มี
อืม
อ่า ยุยงเนี่ยเป็นยังไงคือ หมายถึงว่า เออ เขาอาจจะมีปัญหากันเนี่ยนะ แต่เราไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยคือ
อืมเงี้ยเหรอ?
เอ้ย เราก็กลัว โอ้ย ฝ่ายเดี๋ยวฝ่ายนี้จะเสียน้ำใจ เออ ใช่ เออแบบเห็นด้วยกับเองนะ
เออ เออ
เข้าข้าง เข้าข้างใช่ไหม
เออ
มันก็เกิดทำให้เกิดเป็นปัญหาได้
อา
นั้นเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยแสดงออกในแบบไหน เนาะ ต่อมาเนี่ยก็คือเช็คว่า เอ้ย แล้วที่มาของความมีน้ำใจของเราเนี่ย
อืม
นะ มัน ส่วนใหญ่มัน มันมาจากไหนนะ
อือฮึ
บางคนเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เราชอบตัวเอง
อือฮึ
มันเป็นบุคลิกที่เรา เราชอบตัวเองอะ เวลาที่เราได้ช่วยใคร ซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูว่าเขาต้องการหรือเปล่า แต่มันเป็นความเคยชินของเราใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ
หรือแบบที่สอง เพราะว่าเราถูกมีหัวโขนบางอย่าง
อืม
การเป็นหัวหน้าเอง หรือมีหน้าที่ หรือมีตำแหน่ง หรือมีบทบาท แล้วก็ เอ่อ กรอบเนี่ยบอกว่าฉันต้องทำอย่างนั้น อย่างนั้น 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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ บางทีมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะคิดเอาเอง
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องมาดูว่า อ่ะ แล้วที่มาของการแสดงออกถึงความมีน้ำใจของเราเนี่ย มันเกิดจากอะไร
อืม
นะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันจะทำให้เราช้าลงได้นิดนึง คือเวลารู้สึกเราอยากช่วย อยากมีน้ำใจเนี่ย ถ้าปกติเนาะ เราอาจจะ action กับมันทันที
อืม
ทำกับมันทันทีเลย โดยไม่ได้มองเลยว่าคนเนี่ยเขาต้องการหรือเปล่า
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่ควรทำเฉยๆ หรือจริงๆมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ มันเป็นสิ่งที่เป็นความต้องการของเรา หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้รับจริงๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม งั้นเทคนิคของหมอเอิ้นก็คือ ให้หยุดนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็นึกว่า เขาต้องการหรือเปล่า
อืม
ถูกคนถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า
ใช่
หรือมันเป็นความเป็นอัตโนมัติของเราเอง
ใช่
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นแค่นี้เนี่ยนะ เราก็จะเริ่มมีสเปซนิดนึงละ
อืม
ใช่ไหม ที่เราจะใช้ในการพิจารณา อ่า ให้การมีน้ำใจของเรามันพอดี คราวนี้เราจะพิจารณายังไงล่ะ
อืม ๆ มีหลักไหม
นะคะ
มีหลักไหม?
อ่า ก็ให้เทคนิคอย่างนี้นะ ก็คือ สอง ซี หนึ่ง เอส หนึ่งเลย คือ connect
อืม
นะคะ ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้อง connect อย่างเช่นอ่ะ
อา
เรา เรารู้สึกว่า เออ เรา เราอยากจะช่วย แต่เราไม่แน่ใจนะว่าไอ้เนี่ยมันคือความอยากของเราจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นความต้องการของเขา
อืม
ใช่ไหมคะ งั้นการที่เราเองเนี่ย หนึ่งก็คืออาจจะต้องมีการสื่อสารเนาะนะคะ สองก็คือมันมีช่องทางอะที่ทำให้เราได้
อืม
ได้คอนเน็กกัน ได้ ได้มองหน้ากัน ได้เห็นหน้างานซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่สำคัญ
ซึ่งเวลาคนที่มันต้องการความค่อย ช่วยเหลือจริง ๆ อะ
อืม
มัน ถ้ามัน connect กันน่ะมันจะรู้เลย
ใช่ ถ้า ถ้าเรานะ ไม่ได้มีบุคลิกภาพอะไรที่น่ากลัวจนเกินไปรู้สึก
อืม อืม
รู้สึกว่าตัวเราเดินไปไหนเป็น fear zone ของทุกคน
อืม
นะ ก็คิดว่าคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เขาก็จะเดินเข้ามา
อืม
อ่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะคิดว่าน้องๆเนี่ยเขาอาจจะเกรงใจ
อือฮึ
ใช่ไหม เขาอาจจะไม่กล้าเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เดินเข้าไป แค่เรายังอย่างไม่ต้อง action อะไรแค่นั้นเอง เราสร้างการ connect ก่อน
อือฮึ
อ่า สร้าง connect ยังไง อ่า เราดูบรรยากาศเนาะ ดูสถานการณ์
อืม
โห ไม่ใช่เขาเนี่ย ผมกำลังแบบ
กำลังโฟกัส
เคร่งเครียด หรือเขาอาจจะแบบ เอ้ย กำลังรู้สึกแบบน่าเคร่งเครียดนะ เออ กำลังเศร้าเหงาหงอยหรือไม่มีหวังกับอะไรอยู่อย่างเงี้ย คือการที่เราแบบเห็นบรรยากาศนั้นน่ะ แล้วก็รับรู้ถึงการมองเห็น การ connect คือการรับรู้ถึงการที่เรามองเห็น
อะ โอเค connect หนึ่ง C ผ่านไปแล้ว C ต่อไปครับหมอเอิ้น
อ่า อันที่สองก็คือเคลียร์ สิ่งที่เรารับรู้ถึงการมองเห็นเนี่ย ไม่ได้แปลว่ามันเป็นอย่างนั้นเสมอ
อืม
ใช่ไหม งั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเคลียร์ว่าเนี่ย อ่ะ เห็นหน้าเขาบอกลอยๆ อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างนะ
อืม
หน้าลอยๆ เอ้ย เมอเหรอ
อืม
เออ หรือว่าเนี่ย ก็เออ กำลังคิดอะไรอยู่ มีอะไรให้ช่วยไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ย มาเนี่ย คืออยากช่วยนะ
อือฮึ
เออ มีอะไรให้ช่วยไหม
ถ้าเขาบอกว่าไม่ ไม่มีอะไรค่ะ ดีดีทุกอย่าง
เออ ก็ก็ ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
อืม
<laughs> ถึงแม้ว่าในใจจะอยากทำก็ตาม
อือฮึ
นึกออกไหมคะงั้นซึ่งอันเนี้ยเราก็เอาเก็บไปสังเกตได้อีกนะ
อือฮึ
ไว้เคลียร์ว่าไม่มีอะไรค่ะของเขานี่มันไม่มีอะไรจริงเปล่า
อืม
ใช่ไหม
จริงเออมันอาจจะมี
บางคนที่แบบว่าไม่มีอะไรค่ะนะแต่จริงๆแล้วมีคือแค่ไม่กล้าบอกว่าไม่มีงั้นเราจะสังเกตจากอะไรเราสังเกตที่เอาคำของงาน
เออ อืม
งั้นสุดท้ายมันมันก็จะมีปัญหามันเอาคำของงานครั้งที่หนึ่งเอาคำของงานครั้งที่สองเราจะเห็นแพทเทิร์นละ
ใช่ มันมีบางอย่างที่ผมเองเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆเนี่ยเขาเตรียมแผนงานไว้แบบมี pattern แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าเจอคนเอ่อแบบนี้เขาจะจัดการยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับหรือแผนมันมีมี process ของมันมีโปรโตคอลของมันนะครับ
อืม
เวลาเราไปเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างแทนเขาจะไม่บอกเรา
อืม
เขาจะแบบไม่เป็นไรค่ะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆรู้สึกว่ามันเหมือนมันคิดอะไรไว้แต่มันไม่บอกเราอย่างเงี้ย
อืมซึ่ง
อันนี้คือไม่เคลียร์ใช่ไหม
ตัว ซึ่งซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วโอเคนะ
อืม
โอเคถ้าเออเขาอาจจะไม่อยากบอกเพราะว่าเขากลัวว่าเราจะไป interrupt อะไรบางอย่าง
อืม
ในสิ่งที่เขาอยากจะทำในสิ่งแผนที่เขาคิดไว้ซึ่งบางคนเขาให้ความสำคัญมากคือฉันคิดไว้แล้วอะว่า step หนึ่งเราจะ step สอง step สามถ้ามา interrupt ตัวเนี้ยฉันไปไม่ได้นะ
อืม
นึกออกไหมงั้นถึงบอกว่าเราอะก็คือถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็คือโอเคถอยออกมาแต่สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องสังเกตต่อไปแล้วเราสังเกตต่อไปเอาคำมันโอเคนี่งานเสร็จนี่ลูกค้าชอบนี่
อืม อืม อืม
ใช่ไหมก็แสดงว่าโอเคถึงถึงแม้ว่าไอ้คำว่าไม่เป็นไรในวันนั้นอาจจะไม่จริง
โอเค อืมก็ไม่เป็นไรอยู่ดีเพราะเอาคำมันโอเค
ก็ไม่เป็นไรอยู่ดี ใช่ก็มันโอเคไงแล้วเขาก็อาจจะ
อ่าโอเค
happy มากกว่าดังนั้นเราก็จะคราวนี้แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่โอเคจริงๆแน่นอนเอาคำมันไม่โอเคถูกไหม
อืม
แต่เรามีครั้งที่สองปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันออกมาเป็นความผิดพลาดเหมือนเดิมอีกแล้วอะอันเนี้ยเราใช้มาเป็นการเรียนรู้ได้ละ
อืม
พี่สังเกตเห็น pattern นี้
อืม
อ่าจริงๆแล้วอะยังอยากให้พี่ช่วยหรือเปล่า
อ่า มาถึง
มีอะไรที่เราติดขัดหรือเปล่า
มาถึง S สุดท้ายนะเมื่อกี้เราพูดถึง connect clarify อันสุดท้ายคือ
อืม support ค่ะ
อืม
วันนี้ support คือคำว่า support หรือสนับสนุนจะเกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นต้องการเท่านั้นนะถ้าเขาไม่ต้องการก็คือเท่ากับเผือก
อือ อืม
อันเดียวกัน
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 มีคนบอกไว้ชัดอันนี้เป็นธรรมะเลยนะเขาบอกว่าเวลาจะให้ทานอะไรใครอะ
อ่า
ทานนั้นจะเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ก็ต่อเมื่อ คนที่เขารับอะเขาต้องการจริงๆ นึกภาพเวลาเราเอาของไปให้คนบางคนแบบเยอะๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการอะ
ใช่แล้ว อืม
มีเยอะอยู่แล้วอะไม่ต้องการไม่ได้อะไรอะมันจะไม่มีค่าเท่าไหร่นะ
อืม
แต่ถ้าเทียบกับเวลาที่แบบเขาต้องการสิ่งนั้นมากๆแม้จะเป็นของเพียงน้อยนิดอะก็มีค่าสำหรับเขามาก
ใช่แล้วอันนี้คือเรื่องเดียวกัน นะคะ ก็
นะฮะ
หวังว่าตอนนี้จะเห็นความพอดีในการมีน้ำใจ
คือ connect clarify และ support นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจให้กับ
ค่ะ
พี่ๆนะครับหัวหน้า หัวหน้างานนะครับเจ้าของกิจการหรือเหล่าบอสทั้งหลายนะครับเอาไว้เตือนเตือนใจ เวลาเห็นน้องๆเขาทำงานนี่จังหวะไหนที่เราควรจะเข้าไป support จังหวะไหนเราควรจะ อยู่ดูไปก่อนนะครับก็ขอเอาใจช่วย
อืม
กับพี่ๆหัวหน้างานทุกคนด้วยครับวันนี้ผมและหมอเอิ้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ